เราเราชอบใครนะเราไม่ต้องจีบ
อ้าว
เราขอเขามีลูกเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ทีเดียว ทีเดียวขอมีลูกสองคนเลย จีบใครอยู่จีบใครอยู่
ฮะจีบไผบ่ได้จีบเดี๋ยวบ่ได้จีบไผ
เฮ้ยเอาดีๆจะได้ จะได้ช่วยไง
บ่ได้จีบอีหลีป้าตอนเนี้ย
ป้า จะได้เป็นแม่สื่อแม่ชักให้
ก็คืออาล่าล่าสุด ก็ล่าสุดที่จีบกับอาร์ตี้ไงแล้วก็บ่ได้จีบไผแล้วเราพอบ่ได้คุยกันก็บ่ได้จีบไผแล้วแต่แบบมีแต่คนแซวว่าจีบคนนั้นจีบคนนี้ไงแต่เดี๋ยวบ่ได้จีบไผแล้ว
มาเราต้องอย่าปากแข็งก่อนอันดับแรกอะเราต้องยอมรับก่อนเอาเสียฮานสวัสดีครับเสียฮาน
เดี๋ยวบ่ได้ปากแข็งอีหลีเดี๋ยวจะตัวป้าทำไม
มีคน น่าจะเป็นคนใกล้ตัวเรานะชื่อว่าแบบ เขาบอกว่าแบบโซล่าน้องโซล่า อ่าล่ะเงียบ
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าใช่ไหมเนี่ย
เงียบ ไม่ใช่
ป้าอย่าไปเสื้อหนึ่งเก้าศูนย์เก้าอ่ะ
คุณ คุณคุณจะไป
อ๋อคุณปุณมีคุณปุณอีกคนนึงอะบอหนึ่งเก้าศูนย์เก้ากับคุณปุณอะมีอยู่สองคนอะ
คุณ เดี๋ยวนี้คุณเดี๋ยวนี้คุณเออเขาเรียกว่าใส่ร้ายคนที่เขาไม่รู้เรื่องไม่ได้นะเพราะว่าเขา เขาอาจจะฟ้องร้องคุณได้นะคุณคุณคุณเด๋อ
เด๋อว่าได้จีบป้าเด๋อแค่เจอเขาเด๋อเด๋อไม่ได้เจอเขาเด๋อซื้อของ
ถ้าเขามีหลักฐานมานี่ก็คือเขาก็แบบ
เด๋อซื้อของแล้วมีคนเด๋อซื้ออีกคนนึงแล้วเขาฝากคนนั้นมาซื้อเอ้ยมาขายเด๋อก็เลยแค่แซวเขาเหรียญซื้อๆเห็นเขาบอกอีสานเออมันก็น่าฮักดีแซวเขาเหรียญซื้อ
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ๆแม่เด๋อยังไม่ได้จีบไผเลย
ไม่มีอะไรก็จีบก็จีบไม่ได้ว่าอะไรนี่
ก็นั่นแหละก็นี่ไงเด๋อก็เลยบอกความจริงป้าไงเด๋อยังไม่ได้จีบใครตอนเนี้ยเพราะว่านั่นแหละเพราะ
ก็จีบซะสิได้ข่าวว่าเราอยากมีแฟนไม่ใช่เหรอ
มัน ใจนึงมันก็อยากเนี่ยป้าแต่พออีกใจนึงพอมันผิดหวังกับความรักมาแล้วมันก็เลยแบบบ่กล้าจีบไผแล้วอะ
อ่า
เมื่อยอะ อืมมันก็ <laughs> มันก็เลยรู้สึกมันเมื่อยอะ
โดนด่าเดี๋ยวนะ อ๋อป้ามีคำแนะนำหนึ่งนะ
ญาติพอเขาจีบ ว่า
เวลาเราเราชอบใครนะเราไม่ต้องจีบ
อ้าว
เราขอเขามีลูกเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ทีเดียว ทีเดียวขอมีลูกสองคนเลย ลูกคนเดียวน้อยไปขอมีลูกสองคนเลย
เอ๊ะไอ้พล็อตเรื่องนี้มันคุ้นๆอะป๋า
อะไรคุณอะไร
ขอมีลูกเลยเหรอ
เออ ใช่ก็แม่เราก็พูดอย่างนี้กับป้าแหละตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อคือแบบบ่ต้องจีบเขาเลยบ่ต้องให้ดอกไม้ให้ข้าวให้น้ำคือแบบขอมีลูกเลย
เออก็ก็ก็ประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อ
ไม่ก็ถ้าจีบใครก็ต้องชัดเจนนะเราอ่ะเราอย่าไปแบบ
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวชัดเจนอยู่เดียวเวลาเดี๋ยวจีบไผอ่ะ
หรือเปล่าจริงหรือเปล่า
แต่ จริงแต่แค่นั้นเลยอย่างที่เดนบอกอ่ะพอมันผิดหวังกับความรักมากมันก็เลยแบบพอจะจีบแล้วก็ย่านแบบว่า ดูแลเขาบ่ดีอ่ะเดี๋ยวเขาเขาแบบ
ครั้งครั้งล่าสุดเราอาร์ตี้เขาแบบ turn down เราเพราะอะไร
อ๋ ออย่าให้
turn down ไปว่าทำทำให้เราผิดหวัง ปฏิเสธเราเพราะอะไร
ไป
เล่าให้ฟังหน่อยดีไม่รู้นานแล้วนี่เป็นไรหรอกทำใจได้แล้วนี่
อ่ะอ่ะ เอาแบบย่อๆแล้วกัน
จ๋า
ตอนแรกอะที่เตอคุยกับเขาแล้วก็มีแบบว่ามันก็มีคนอื่นอะไปจีบเขาน้ำแล้วก็แบบคนที่สะพงสภาเขาก็ทายรูปแกล้งอาตีลงทงลงแกล้งอย่างจังซี่แต่เดอก็บ่ฮู้
เอ้า ไม่มี ฮะ เรียกเหรอ สวัสดีครับ
อืม
อ่ะเดอก็เลยเอ๊ะเขาเห็นแบบเขาแบบหยิกกงหยิกแก้มกันด้วยอะเดออยู่เดอคุยกับเขาตั้งนั้นเดอแบบไม่เคยกอดไม่เคยหยิกแก้มเขาเลย
อ๋อเจอคุณลูกสาวแล้ว ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
อ่า
อะ แต่แบบหนุ่มคนนั้นมาคุยแป๊บเดียวอะเขาแบบได้หยิกกงได้หยิกแก้มอะเดอก็เลยเออเดอก็เลยงอน
ดูเฉยๆไม่ได้เข้ารายการ
แล้วที่นี่เขาก็มากับคุณเอดาเขาก็ว่าจะมาอธิบายให้เดอฟังละมั้งแต่
ศึกษาศึกษาดูศึกษาอยู่
แต่ช่วงนั้นเดอก็แบบกำลังแบบ เสียใจอยู่อะป๋าเขาขับรถมาหาเดอก็เลยขับรถหนีเขา
เอา
เดอเออเดอก็ไม่ได้เดอก็ไม่ได้ฟังที่เขาอธิบาย
ฟังเรื่องราวแล้วก็น่าเศร้าเหมือนกันนะอืม
แล้วพอ อ่าแล้วพอเดอตั้งสติได้อ่ะเออเดอตั้งสติได้เดอก็เลยพิมพ์ข้อความไปหาเขาว่าอ่าโอเคเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ถ้าจะมา
ไปฟังอยู่ครับ อ่า
ถ้าจะมาก็มาอีกอย่างอย่างเสียแต่สนีมือนั้นมีประชุมสภาพอดีมั้งลุงพาโบมาพอดีแล้วมั้งเออเขาก็เลยบอกว่าเออไม่มีอะไรแล้วเขาก็เลยก็เลยบ่ได้คุยกัน แล้วพอมือต่อมาไปตกปลา ไปตกปลาเจอเขา เอ้ยไม่ได้เจอเขาดอกเขาเขาความมาเออก็เลยก็เลยไปคุยกัน แต่พอไปคุยกันอ่ะเขากับประมาณว่าเดอก็ดีนะแต่เขาอ่ะเขาบอกว่าอันนี้อันนี้ที่เขาบอกนะเขาไม่ชอบที่เดอพูดแทรกเวลาที่เวลาไปตกปลาจะมีเดอมีอ้ายหวานน้อยมีลุงห้านแล้วก็มีพวกสภาก็มีพวกอาร์ตี้ลูกๆเขาอีกอย่างจังซี่อ่ะแต่เขาให้เหตุผลว่า เขาให้เหตุผลว่าที่เดอเป็นคนดีนะแต่ที่เขาบ่มักในตัวเดอคือเขาบ่มักเวลา ลุงหวานน้อยเว้าหรือว่าลุงฮ้านเว้าอะเขาว่าเด๋อมักเว้าแทรกอิหยังจั่งซี้อะแล้วพอเด๋อเว้าแทรกแล้วเด๋อบ่ฟังไผอิหยังจั่งซี้อะเขาก็เลยแบบว่าอืมเขาบ่มักคนเว้าแทรกละมั้งเด๋อก็เลยตอนแรกเด๋อก็งงๆอยู่เด๋อก็ เด๋อก็เลยคิดว่าอ๋อ เด๋อตอนแรกเด๋อก็จะบอกว่าเอ้าแล้วสิบ่ให้โอกาสเนี่ยเด๋อแน่เหรอแต่เขาบอกว่าแต่เป็นเพื่อนกันน่ะดีแล้วพอเขาเว้าคำนี้มาเด๋อก็เลยอ่ะรู้สึกแล้วว่าโอเคแหละเขาคงเลือกแล้วแหละประสานมันก็เลยเด๋อก็เลยคิดว่ามันบ่มีเหตุผลที่เด๋อจะขอโอกาสอิหยังเขาแล้วอะ เขาบอกมาแต่เราเป็นเพื่อนกันอะดีแล้วเด๋อก็เลยอืมพอเขาบอกขนาดมาเด๋อก็เลยแบบ
อืม
บ่ได้ขอโอกาสอีหยังเขาอะแล้วตอนที่เขาบอกเด๋ออะผู้บ่าวที่คนนั้นอะที่จีบเขาอะขับรถมาตกปลาข้างๆพอดี
อืม
อืมพอเขาบอก เป็นเพื่อนกันดีกว่าเออเด๋อก็เลยอ่าเด๋อก็เลยบอกอ๋อโอเคครับอาจารย์บ่กวนแล้วแล้วเด๋อก็เป็นฝ่ายย่างออกมาเองเด๋อเลยโอเคถ้าเขาตัดสินใจแล้วเด๋อก็ ให้ทางเขาเด๋อก็ต้องยอมรับอะยอมรับที่เขาตัดสินใจอะ เพราะว่าถ้าเขาแบบมีความสุขอะเด๋อก็บ่รู้จะเฮ็ดอิหยังอะถ้าเขามีความสุขมันก็ดีอยู่แล้วอะ ความรักมันก็เป็นจั่งซี้แหละมันเกิดมันเกิดฝั่งเดียวบ่ได้อะถ้าในเมื่ออีกฝั่งหนึ่งเขาบ่รักเด๋อก็เลยย่างออกมา หลังจากนั้นก็มีคนมาคุยมีอิหยังจั่งซี้แต่เด๋อก็เด๋อก็บ่อยากคุยกับไผอะป๋าเด๋อย้านมัน
อย่าแซวน้องน้องพยายามย่อแล้ว
ย้านมันกลับไปเจ็บอีกอะเด๋อก็เลยบ่กล้าคุยกับไผอะป๋า ที่แบบเวลามีลุงฮ้านแซวคนนั้นคนนี้ให้อิหยังจั่งซี้อะคนเขาก็มาคุยดีนะอิหยังจั่งซี้แต่แบบ เด๋อบ่กล้าเด๋อบ่กล้าคุยกับเขาอะเด๋อย้านมันจบแบบเก่าอะเด๋อเด๋อย้านแบบเด๋อเฮ็ดตัวบ่ดีเด๋อย้านเฮ็ดให้เขาเสียใจ เด๋อย้านแบบถ้าเด๋อเจ็บอีกแล้วเด๋อจะรักไผบ่ได้อีกอะเด๋อก็เลยแบบ
เข้าใจเข้าใจ
คิดว่ามันยังบ่ถึงเวลาเด๋อก็เลยอยู่แต่กับลุงลุง แต่ว่าช่วงนี้ก็เอาจริงๆมันก็จะเหงาๆเนี่ยอีแม่ก็บ่ได้มาแล้ว แล้วก็
อืม
ทางนี้ก็บ่ค่อยมาแล้ว แล้วก็พวกลุงฮ้าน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 ไปอยู่แก๊งก็เขาก็ต้องฟอแก๊งอยู่แต่กับอ้ายวาดน้อยสองคน
ปาเข้าใจปาเข้าใจ ปาเข้าใจ
แล้วก็จะมีหมู่ดีลงดีแลนแหน่อิหยัง
เข้าใจเรื่องนี้มากๆเลยแบบมัน
ก็เลย
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นบทเรียนนะเดี๋ยวสักวันมันต้อง
ครับป้า
แต่เราต้องสู้ต่อไปดิมันอย่าไปยอมแพ้ดิเราต้องแบบ
ป้า ได้เลย
เราเล็งคนไหนแล้วก็ลุยไปไม่เขาไม่ชอบเราก็เปลี่ยน
ได้เลย ได้เลย
แต่ว่าทางที่ดีที่สุดอะไปกับเพื่อนหลายๆคนแล้วก็ให้เขา
มี
จับล็อกห้องเลย
<laughs> เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวป้ามันมันวนกลับมาเรื่องนี้อีกแล้ว
อันอันเนี้ย อันเนี้ยง่ายสุดเลยคือไปกับเพื่อนสักสี่ห้าคนแล้วก็ เอาเขาห้องละล็อกแค่นั้นจบจบเลย ง่ายๆล็อกห้องเลย
เอาล็อกห้องเลยเหรอ
สมัยนี้ผู้หญิงเขาต้องการความชัดเจนชัดชัดเจนชัดเจน
อ๋อ
อืม
พี่ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดู
อืม ต้องมีเพื่อนก่อนอันดับแรกต้องมีเพื่อนดีๆก่อน
มีก็มีพวกที่ลงที่เล่นอย่างเงี้ยที่เล่นลุงมันน้อย
เออนั่นแหละ
ลุงฮานนี่ไงแต่ลุงฮานช่วงนี้เขาแบบ เขาพอแก๊งไง พอเขาแก๊งแล้วแบบเริ่มเลอะเทอะอย่างเงี้ยของเขาเขาบ่ฮู้อะ
อ่าสู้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 